สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงเฮงพระเครื่องได้มีพระสมเด็จมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร 0821891220 นะครับ ID Line ก็ 0821891220 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ใช่ ถ้าดูถูกใจแล้วโทรมาปิดได้เลยนะครับ มารับชมรายการที่ 1 กันเลยครับผม วันนี้รายการที่1นะครับ เป็นสมเด็จเกศไชโยนะสมเด็จเกศไชโยสวยๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ วันนี้มาราคาพิเศษนะครับ300 บาททุกองค์เลยพี่300 บาททุกองค์เลย นี่รายการที่1นะครับ สมเด็จเกศไชโย ต่อมารายการที่2นะครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เล็กนะพี่นะ ระฆังพิมพ์เล็กสวยๆเดิมๆกันเลยพี่ ดูเนื้อมวลสารนะพี่นะเก่าๆเดิมๆกันเลยครับ รายการที่2สวยๆเลยนะพี่นะ ต่อมารายการที่3ครับ รายการที่3สมเด็จวัดระฆังนะดูเม็ดแร่นะพี่นะ ดูมวลสารเม็ดแร่ใหญ่ๆนะฮะสวยๆกันเลยนะครับ อันนี้รายการที่3นะครับ รายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับ สมเด็จวัดระฆังนะฮะสมเด็จวัดระฆังสวยๆเก่าๆกันเลยด้านหลังแตกลายงากันเลยพี่ ด้านหลังแตกลายงากันเลยสวยๆเดิมๆกันเลยนะฮะ สวยๆเก่าๆแล้วมวลสารดีๆนะพี่นะ ต่อมารายการที่5ครับ รายการที่5นะฮะดูนะครับพี่ดูนะ สวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะ เก่าๆกันเลยสวยๆเก่าๆมวลสารดีๆนะครับ รายการที่5ต่อมาเลยชุบรายการที่6ครับ สมเด็จวัดระฆัง สมเด็จวัดระฆัง สวยๆกันเลยนะพี่นะ สวยๆกันเลยมวลสารเดิมๆมวลสารเยอะๆเลยนะฮะเม็ดแร่ใหญ่เลยนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับ รายการที่6องค์ละ300 บาททุกองค์เลยครับวันนี้ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7ครับผมรายการที่7สมเด็จวัดระฆังนะฮะ สมเด็จวัดระฆังสวยๆเลยต่อมารายการที่8ครับ สมเด็จวัดระฆังสวยๆเก่าๆเดิมๆเม็ดแร่ใหญ่ๆกันเลยครับ สวยๆเดิมๆกันเลย ดูเม็ดแร่พี่ดูเนื้อมวลสารนะ ต่อมารายการที่9ครับผม สมเด็จวัดระฆังนะครับพี่นะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่ สวยๆเลยนะพี่นะ เก่าเดิมๆกันเลยครับผมสวยๆเลยดูเม็ดแร่เม็ดจังใหญ่เลยพี่เม็ดแร่เม็ดเบ้อเร่อเลยฮะรายการที่9นะครับสวยๆเลยนะพี่นะ ต่อมารายการที่10ครับผมรายการที่10สมเด็จวัดระฆังกันเลยวันนี้สมเด็จวัดระฆังกันเลยครับผมสวยๆเลยพี่รายการที่10ต่อมารายการที่11ครับ รายการที่11 สวยๆเลยนะมวลสารเต็มๆเลยพี่ เก่าๆกันเลยนะพี่นะ รายการที่11ต่อมารายการที่12ครับ สมเด็จ บวรวิจิตรครับวันนี้ฮะมีจานด้านหน้าด้านหลังนะพี่นะดูเนื้อมวลสารนะพี่นะ จานด้านหน้าด้านหลังสวยๆเลยฮะ รายการที่12ต่อมารายการที่13ครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับผม มีจานด้านหน้าด้านหลังเนื้อมวลสารเก่าๆเลยมวลสารเต็มๆกันเลยพี่ ดูเนื้อนะครับเก่าๆเลยเนาะ การที่13นะต่อมารายการที่14ครับพี่ รายการที่14ดูนะครับสวยๆเลยพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับแตกลายงากันเลยครับรายการที่14รายการที่14สวยๆเก่าๆเลยนะ ต่อมารายการที่15ครับเป็นสมเด็จปกโพครับสมเด็จปกโพครับ ดูใบโพคมชัดมากดูหูยันยานกันเลยฮะพิมพ์ใหญ่ปกโพแล้ววันนี้นะ ระฆังพิมพ์ใหญ่ปกโพ สวยๆเก่าเดิมๆกันเลยเนื้อมวลสารเต็มๆเลยพี่ ต่อมารายการ ที่17ครับ รายการที่16ครับพี่16รายการที่16ครับ สมเด็จวัดระฆังเกตทะลุซุ้มกันเลยครับองค์นี้เกตทะลุซุ้มกันเลยดูเนื้อมวลสารดูด้านข้างนะพี่นะดูด้านหลังนะพี่นะมวลสารเม็ดแร่เต็มๆเลยพี่เม็ดแร่เยอะมากเลย นะ หัวท้ายพี่ สวยๆกันเลยนะครับรายการที่16การที่17ครับผม สวยๆเก่าๆเดิมๆกันเลย สวยๆเก่าๆกันเลยพี่สวยๆเก่าๆกันเลย สมเด็จวัดระฆังนะฮะสมเด็จวัดระฆัง ต่อมารายการที่18รายการที่18ครับสมเด็จเนื้อสวยๆเลยพี่ดูเนื้อเก่าๆมากเลยนะ โอ้รุ่นนี้เป็นสมเด็จหลังจีนพี่สมเด็จหลังจีนสวยๆเก่าๆเลย มารายการที่19ครับรายการที่19เป็นสมเด็จฐานแซมนะองค์นี้นะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์สารแท้ดูเม็ดมวลสารพี่เม็ดแร่ดูเม็ดแร่ดูเนื้อมวลสารพี่ สวยๆเลยพี่องค์นี้ สวยๆเลยรายการที่19นะพี่นะ ต่อมารายการที่20ครับ ดูเนื้อโอ้โหเนื้อสวยมากเลยองค์นี้ เก่าๆสวยๆเลยครับหลังภาษาจีนเนาะ เม็ดแร่เม็ดใหญ่ๆก็เลยพี่หลังภาษาจีน วันนี้เรามาจัดรายการนะพี่นะสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ต่างๆนะพี่นะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ต่างๆ ทุกองค์เลยนะพี่นะมี20องค์นะครับวันนี้20องค์องค์ละ300บาทพี่300บาท 300 บาทนะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะ ถ้าดูถูกใจโทรมาปิดได้เลยนะครับผมทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับพี่ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ